ครับผมก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พอดี ผมอยู่อำเภอน้ำโสมครับ จังหวัดอุดร เดี๋ยวสิพา ย่างไป เบิ่งศาลหลักเมืองครับ เดี๋ยวสิพาไปชมศาลหลักเมืองของไอ้ อำเภอน้ำโสม ตรงนี้เป็นประตูเข้าครับ ก็ ศาลตรงนี้ก็ อยู่กลางเมืองเลยนะครับ ผมพาย่างเบิ่ง ก็เป็น ศาลาล่ะครับ ตั้งอยู่กลางน้ำ นะครับ ก็จะเป็นหนองน้ำ ศาลาอยู่กลางน้ำทั้งสองฝั่ง เมื่อกี้ไอ้ ตรงทางเข้ามาก็มีพวกร้านค้าขายของขายหยังล่ะครับ ตรงนี้ยามมื้อแลงก็ ส่วนมากคนจะมา หาย่างเล่นกันล่ะครับ พักผ่อน ผมพาย่างไปเบิ่งข้างใน มีหยังแหน่ นะครับ เป็น ตรงนี้เป็นด้านในเลยครับ เดี๋ยวในไอ้ ข้างใน ศาลตรงนี้เดี๋ยวจั่งเข้าไปครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆมันก็แล้วกัน นะครับ ตรงนี้เป็น ทั้งในด้านหน้าครับ นี่ก็เป็นพญานาคนะ ด้านในก็ มี คนมา ไหว้ ศาลหลักเมืองมาขอพรก็หลายครับ นะครับ ศาลหลักเมืองปู่โสม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีครับ ครับ ตรงนี้เป็นรอบๆข้างนอกนะครับ เดี๋ยวข้างในยังเข้าไปเบิ่ง เป็น ครับตรงนี้เป็นหม่องจุดธูปนะครับ ครับตรงนี้เป็น ศาลหลักเมืองนะครับ อยู่ตรงนี้เพิ่นก็จะมี นี่แหละครับหม่อง ถ้าเขามาที่แรกก็มา บูชาพวกธูปตรงนี้แหละครับ กะ ทั้งเบิดก็ใส่31ดอกครับแล้วเพิ่นก็จะบอกว่า จุด หม่องใดแน่สิใส่ธูปจักดอกจักดอกประมาณนั้นครับก็จะมีอยู่7จุดก็จะมี ใส่ธูปอยู่31ดอก อันนี้เป็นข้างในครับ ปู่โสม ก็จะมีประวัตินะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นประวัติ นี่เป็น นี่แหละครับเป็นด้านในของศาล นะครับก็เป็นโดยรอบ นี่ก็เป็นข้างบน มันก็จะมีบอกหม่องจุดธูปว่าแต่ละหม่องใส่ธูปจักดอกจักดอกประมาณนั้นครับ อย่างตรงนี้ก็เป็น จุดที่4ครับใส่ธูป5ดอกศาล เจ้าที่นะครับ ก็มา ประมาณนี้ครับ คนก็มา ไหว้มาขอพรบ่ขาดสายแล้วครับเบิ่งจาก ข้างนอก นี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอนะครับ เดี๋ยวไป ข้างนอกกันแล้วกัน ก็ น่าจะมี ประมาณนี้แหละครับ พามาเบิ่งศาลหลักเมือง อำเภอน้ำโสม จังหวัด อุดรธานีครับ ประมาณนี้ สิเป็นวิวทางนอกครับ สามารถ ให้อาหารปลาได้ ผมเห็นได้ ฝั่งตรงข้ามทางพู้นจะมีร้านพวกไอ้ ขาย อาหารปลาครับ พวกขนมปัง ยามมื้อแลง นี่นะครับ ผมพาวนออกไปข้างนอก ก็ โอเคครับ ก็ พามาเบิ่งส่ำนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยว จั่งใดก็ขอจบส่ำนี้ก็แล้วกันครับผม ก็สวัสดีครับ